สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวการพัฒนาเมืองเพื่อรองรับความเจริญที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของจังหวัดสระบุรีกันบ้าง โดยล่าสุดกรมทางหลวงชนบทได้สำรวจออกแบบเส้นทางต่อเชื่อมระหว่างถนนสายขอสองผังเมืองรวมเมืองสระบุรีกับศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมทางต่างระดับข้ามทางรถไฟเพื่อรองรับการขยายตัวทางด้านโครงสร้างพื้นฐานได้แก่การก่อสร้างศูนย์ราชการแห่งใหม่โครงการรถไฟทางคู่และโครงการรถไฟความเร็วสูงโดยจะจัดให้มีการประชุมรับฟังความเห็นและการมีส่วนร่วมภาคประชาชนเพื่อให้โครงการดังกล่าวสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนให้มากที่สุดเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปฐมเฉลยวาเรศ อธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยว่า จังหวัดสระบุรีมีการขยายตัวทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่การก่อสร้างศูนย์ราชการแห่งใหม่ โครงการรถไฟทางคู่ และโครงการรถไฟความเร็วสูง ส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ และความต้องการด้านการขนส่ง ในขณะที่โครงข่ายถนนเดิมคับแคบไม่เพียงพอ เนื่องจากพื้นที่ชุมชนที่หนาแน่น โดยปัจจุบันกรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการก่อสร้างถนนสายขอสองผังเมืองรวมสระบุรีแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานเชื่อมต่อถนนมิตรภาพเข้าศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี เพื่อการเชื่อมต่อโครงข่ายถนนให้สมบูรณ์ สนับสนุนการเดินทางในเขตชุมชนเมืองสระบุรี ให้สามารถสัญจรระหว่างเขตชุมชนเมืองสระบุรี ไปยังศูนย์ราชการแห่งใหม่ และถนนมิตรภาพได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นสามารถลดระยะเวลาและระยะทางในการเดินทาง รวมทั้งสนับสนุนยุทธศาสตร์ ระบบการขนส่งทางราง โดยออกแบบให้เชื่อมต่อ สถานีรถไฟความเร็วสูงในอนาคต ขานรับกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงจำเป็นต้องทำการสำรวจและออกแบบเส้นทางเชื่อมต่อดังกล่าว อธิบดีกรมทางหลวงชนบทบอกด้วยนะครับว่า จะจัดให้มีการประชุมรับฟังความเห็น และการมีส่วนร่วมภาคประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำชุมชน และผู้แทนกลุ่มต่างๆ เพื่อให้โครงการดังกล่าวสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนให้มากที่สุด โดยแบ่งออกเป็น สาม ครั้งดังนี้ ครั้งที่ หนึ่ง การปฐมนิเทศโครงการ คาดว่าจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนำเสนอข้อมูลความเป็นมา โครงการ วัตถุประสงค์ แผนการดำเนินงาน การนำเสนอแนวทางการออกแบบ แนวทางการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น แผนการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมรับฟังความเห็นจากที่ประชุมและข้อเสนอแนะ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาออกแบบต่อไป ครั้งที่สองการประชุมกลุ่มย่อย คาดว่าจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการดำเนินงาน ข้อมูลการออกแบบถนนเบื้องต้น มาตรการป้องกันและลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อนำไปปรับปรุงให้การดำเนินงานสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ครั้งที่สามการปัจฉิมนิเทศโครงการ คาดว่าจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานทั้งหมด การเสนอร่างผลการออกแบบ แนวเส้นทางที่ได้รับการออกแบบ ผลการศึกษาสิ่งแวดล้อม มาตรการป้องกัน และลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากที่ประชุม เพื่อนำไปประกอบการปรับปรุงเพิ่มเติม ให้รูปแบบการก่อสร้างมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินโครงการต่อไป จังหวัดสระบุรีเป็นตัวอย่างที่ดีในการเตรียมความพร้อม ในการรองรับการขยายตัวทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูง และโครงการรถไฟทางคู่ที่จะผ่านเส้นทางนี้ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ และความต้องการด้านการขนส่งอย่างมาก ซึ่งการเตรียมความพร้อมอย่างนี้ นอกจากจะเป็นการป้องกันปัญหาของเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้ว ยังถือว่าเป็นการสร้างโอกาสที่ดีให้กับชาวจังหวัดสระบุรี จังหวัดใกล้เคียง และคนไทยโดยรวมด้วยครับ